สวัสดีครับผมช่างตั้มพานทองนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูรถคันนี้นะครับคันที่ผมไม่เคยทำมาก่อนส่วนมากก็จะมีแต่รถตู้นะครับเป็นคันแรกเลยก็ว่าได้ที่แบบว่าคุยกับลูกค้าแล้วก็ตามจุดประสงค์ของลูกค้าต้องการ เรื่องในการวางแบบวางจุดต่างๆของรถคันนี้ออกมาให้มันตรงจุดในการใช้งานของลูกค้าให้ได้มากที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูรถคันนี้ ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูเจ้าโฟตอนคันนี้นะครับเดิมเลยจะเป็นรถ4ล้อล้อเล็ก นะครับก็คือตอนที่ลูกค้าไปซื้อมาเนี่ยมันจะมาแค่หัวกับคัสซีนะครับวันที่ผมไปขับออกมาจากศูนย์ก็จะมาแค่หัวคัสซีขั้นตอนต่อไปก็คือส่งทางร้านพี่กัน ให้พี่กันทำในเรื่องของตู้ทั้งหมดที่ออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับก่อนที่จะส่งเนี่ยผมลูกค้าแล้วก็พี่กันเนี่ยได้วางแบบกันไว้หมดแล้วว่า งานที่จะต้องออกมาเนี่ยมันจะต้องออกมาเป็นในลักษณะแบบไหนปิดเปิดยังไงรถมันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ส่วนแผงเนี่ยแผงล่างแผงบนทุกอย่างเนี่ยเปิดยังไงที่แบบว่าเบาแรงคนใช้มากที่สุดส่วนเรื่องของกำลังเครื่องนะครับของรถคันนี้โฟตอนคันนี้นะครับก็คือ 2,800 ซีซี 120 แรงม้าขับเครื่อง2ล้อครับผมก็ถามว่าไหวไหมน่าจะไหวนะครับครับ
มันมาเฉพาะหัวกับเป็นกระสือมาใช่ไหม
มาเฉพาะหัวใช่ครับพี่
เราสามารถที่จะเอามาตกแต่งกันแล้วแต่ใครจะไปตกแต่ง
ใช่พี่
แบบไหนก็แล้วแต่ได้แต่รถคันนี้เป็นเครื่อง 2008 แรงน่าดูเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ครับส่วนภายนอกรถก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมองได้ก็คือขับง่ายนะครับเวลาเราปิดตู้ปิดอะไรแล้วก็จะมองทางด้านนี้
เป็นกระจกคอนวอยนะ อ่าฮะ
จะมองง่ายอันนี้ก็จะกว้างหน่อยอันนี้ก็จะแคบหน่อย
อ่า
ครับส่วนในเรื่องของรอบที่ศูนย์ให้มาก็จะมีเฉพาะหัวตรงนี้
ครับ
ครับก็จะมีกระจกตรงประตูเอาไว้มองเผื่อ
อือฮึ อ่า
เราชิดทางด้านนี้ส่วนงานโครงสร้างของพี่กันเอาดูรอบนอกก่อนเลยนะครับ
ครับ
รอบนอกก็ด้านล่าง จะมี3บานอันนี้คือเปิดได้หมด
ครับ ครับ
เปิดเอาไว้ service
อือฮึ
ครับตรงนี้จะเป็นพวกถังน้ำมัน
ครับ
ตรงนู้นก็จะไว้ service พวกถังน้ำที่พี่กันเอาวางไว้
ครับ
ครับก็ทั้งสองทั้งอ้อมคันก็คือจะเปิดขึ้นมาได้เลย
อือฮะ
พี่กันก็จะใส่โช้คค้ำไว้ให้
อืม
ครับผมในส่วนของด้านล่างครับ
ครับ ครับนะฮะเวลามันเปิดลงมาเนี่ยมันจะประสานกันกับไอ้ตัวด้านล่าง
ครับ ครับ ใช่พี่ใช่ครับ
นะครับมันเปิดลงมาสุดปุ๊บเนี่ยเราดึงมันไว้แค่ตรงนี้พอดีเลยใช่ไหม
พอดีพอดีดีกว่าครับแต่ว่าถ้าเอาตามหลักจริงๆนะพี่อาจจะเหลือเก็บไว้สักประมาณ5มิลก็ดี
คือ ไม่ได้รับน้ำหนักตรงนี้ไม่ได้รับน้ำหนักอะไรใช่ไหม
ไม่พี่ส่วนมากจะเป็นขาที่ต้องรับน้ำหนัก
อ่า
ครับก็ขึ้น
อ๋อมันมีขาค้ำอยู่ข้างล่างตรงนี้นะเออ
ใช่พี่ส่วนขาเนี่ยบางทีเราจอดแต่ละพื้นที่นะพี่
ครับ
พี่กันจะทำตัวปรับมาให้หมุนขึ้นหมุนลง
ครับอืม อ๋อโอเคปรับขึ้นปรับลง
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าเอาตามหลักเลยให้เว้นแก็บไว้สักประมาณ5มิลจะดีมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาลงสุดแถวเนี้ย
ครับ อืม ครับ
โอกาสที่ มันจะมาโดนกันเนี่ยมันก็จะเป็นรอยใช่ครับ
อืม ครับ ตัวนี้เป็นตัวดันขึ้นดึงขึ้นดันลงใช่ไหม
ใช่ครับตัวไฮดรอลิกนี่จะเป็นดึงขึ้นแล้วก็ดันลงมาใช่ครับ
ตัวนี้ อ่า ตัวนี้เป็นไฮดรอลิกนะ
แต่ฝานี้ค่อนข้างที่จะหนัก
อือฮึ
มันจะ slow จะลงช้า
ครับ ตามไอตัวกันตกเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะพับเก็บได้
พับเก็บได้พี่ไอตอนเนี้ยผมตั้งไว้
อ่าฮะ
ก็คือถ้าเราจะเอาออกเราก็ปลดเดือยทั้ง4เดือยตรงนี้ครับพี่
อ๋อโอเค
ใช่ครับแล้วเราก็ยกตัวนี้ออกไปเอาไปเก็บแล้วก็พับตัวเนี้ยลงไปเก็บ
นะฮะก็ อืมฮึ อืมฮึ ครับ
ใช่ครับแล้วก็พับตัวยาวเนี้ยลงมาเก็บ
อืม อืม
ใช่พี่แล้วเวลาพับเก็บก็ครับพับเก็บปกติ
โอเค อืม จุดประสงค์ของลูกค้าเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเขากะว่าจะเอาไว้ทำอะไร
แกเอาไว้กันตกเฉยๆพี่
แค่กันตกมานั่งกินเหล้าหรืออะไรอย่างงี้ป่ะ
แค่กันตก ใช่
ตรงนี้มันมีเบาะนั่งใช่ไหมเป็น 3 ที่นะตรงนี้นะ
ใช่ครับมีเบาะนั่งใช่ครับสี่ที่พี่ทั้งตรงประตูนู้นด้วยประตู
อ่า
RV ด้วยครับ
อ๋อตรงฝั่งนู้นก็มีใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
กินกาแฟดิบกริบกาแฟกินเหล้า
ใช่ใช่พี่
อะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เอาโต๊ะมาตั้งตรงนี้นะ
ใช่ ใช่ใช่ครับได้พี่แข็งแรงพี่แข็งแรงเพราะว่าทางพี่กันเขาเซตเรื่องน้ำหนักมานี่ครับนั่งได้
แข็งแรงฮะ อ่ะอ๋อ
นั่งได้พี่ก็จะนั่งชมวิวนั่งอะไรไป
อ่าฮะ
ใช่ครับก็จะกลางแต่ถ้ามองดูก็จะ
อืม ถ้าเกิดเรานั่งอย่างเงี้ยตามถ้าเกิดเรานั่งลักษณะแบบเนี้ยฝนตกเนี่ยเปียกไหม
ครับ ถ้าสาดแรงๆก็เปียกนะพี่ถ้ามีลมเปียก
มันสาดเข้าด้านข้างใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
ถ้าสมมุติว่าเรามีไอตัวผ้ายางออกอีกแบบนี้ก็
ก็ได้พี่ใช่ใช่ครับก็จะช่วยกัน
โอเคเลยใช่ไหมอืม อืม
ฝนกันอะไรด้วยครับ ก็
อ๋อ
ระยะก็พอดีกับที่เรานั่งเก้าอี้ทั่วๆไปนะพี่
ครับครับมันก็โอเคอยู่นะ
ประมาณนี้ใช่ครับ
ตรงนี้3ที่นะมีโต๊ะตั้งตรงนี้นะโต๊ะตั้งยาวๆนะนั่งกิน
ใช่ครับ ใช่พี่ ใช่ครับตั้งยาวๆแล้วก็นั่งกินอะไรนั่งชมวิวใช่ไหมพี่เวลาไปเที่ยว
กันอะไรกันนะเออ
กำลังพอดีครับแต่ว่า ก่อนจะนั่งผมแนะนำให้เอาตัวนี้ลงไปก่อนเดี๋ยวลุกขึ้นมาแล้วโดน
อ๋อโอเคตัวนี้เป็น บานกระทุ้งนะ
<laughs> ใช่ครับ
ด้านหลังก็เป็นลักษณะเดียวกันกับด้านหน้าเนาะ
ใช่พี่ก็ปลด
ก็ตัวนี้ก็เปิดลงมาก็
อันนี้ก็ใช่ครับปลดเดือย แล้วก็เอาตัวแผงนี้ออกก่อนแล้วก็พับตัวนี้ลงมาเก็บพับตัวนี้ลงมาเก็บแล้วก็พับขึ้นไป
เป็นลักษณะเดียวกับด้านข้าง
ใช่ใช่พี่
นะ โอเค
แต่บานหลังของตัวนี้จะเปิดมือ
อ๋อ
ก็คือจะมีตัวเดือยล็อกอยู่ที่ด้านล่าง
ครับ
แล้วปลดแล้วก็ดันขึ้นได้เลยโช้คมันก็จะดันขึ้นใช่ครับ
อ๋อ ไม่มีไฮดรอลิกดันขึ้น
เพราะว่าไอ้ตัวนี้จะเบาไงพี่ใช่ครับถ้าแผงข้างจะหนักใช่ลักษณะเหมือนกันกับด้านข้างตัวนี้ใช่ครับ
ครับ โอเคนะฮะ โดยรอบแล้วก็ไม่มีอะไรมีไฮดรอลิกเปิดฝาท้ายเปิดฝาท้ายเนี่ยเปิดทั้งข้างล่างและข้างบนเลย
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
นะเป็นมันจะเวลาเก็บก็จะประกบกันอยู่
ใช่ครับใช่แต่ถ้ามันจะมีอีกกรณีหนึ่งพี่คือถ้า
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่อยากลงจากรถใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เรากดเปิดจากเปิดประตูข้างรถตรงนั้นกดได้เลย
ครับ
แล้วมันก็เราก็เปิดแผงนี้ออกไป
อือฮึ
แล้วเราก็เปิดแผงนี้ลงมา
ครับ
แล้วเราก็ค่อยลงจากรถมาแล้วเพื่อที่หรือไม่เราไม่อยากลงจากรถเราจะเดินเข้ามาตรงนี้มา
อือฮึ อือฮึ
ทำอะไรตรงนี้ก็ได้พี่ใช่ครับ
ครับ ไฮดรอลิกนี้ก็มาตรฐานนะคือไม่เสียง่ายหรอกเนาะ
ไม่เสียง่ายพี่กันแกเซ็ตระบบมาให้เรียบร้อยแล้วพี่
อือฮึคือหลายๆคนก็คงจะพอเห็นปุ๊บเนี่ยมีอะไรขึ้นมาในสมองทันทีเลยคิดว่าเดี๋ยวเวลาไปแคมป์แล้วมันจะพังมันจะอย่างงู้นอย่างนี้มันจะมีปัญหาหรือเปล่า
ใช่พี่ ครับ ครับ
บอกได้เลยว่าไม่พังง่าย
ไม่มีใช่ครับมันไม่พังง่าย
เปิดขึ้นเปิดลงทั้งวันเล่นทั้งวันก็ไม่พังง่ายๆแบตจะหมดใช่ใช่
ก็ ไม่พังนอกจากแบตจะหมดนั่นแหละครับ <laughs> ใช่พี่นอกจากแบตจะหมด
อือฮึ
แต่จริงๆแล้ว
อันนี้ใช้ไฟกี่โวลต์อ่ะ
ใช้ไฟ ของพี่กันบอกมา12นะพี่ต่อเข้ากับแบตเพราะว่าแบตตัวนี้มันเป็นลูกเดียว
10 อ๋อ
มันไม่ใช่ 2ลูก
อ๋อ แบตรถยนต์เลยเหรอ
ใช่พี่ต่อกับแบตรถยนต์เลย
อ๋อ
ระบบไฮดรอลิกจะไม่ไปยุ่งกับ
แบตลิเธียม
แบตลิเธียม
อืม
จะมันจะเขาจะต่อเข้ากับแบตรถยนต์เลย
อือฮึ
ใช่ครับ
โอเคนะฮะ
แต่จริงๆแล้วถ้ารถเราขับบ่อยๆถ้าไม่จอดนิ่งก็โอกาสแบตหมดก็ไม่มีหรอกพี่ใช่ครับใช้งานได้ตลอด
ครับ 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 ตัวนี้ก็มีบันไดขึ้นแล้วก็มีขาค้ำนะฮะทั้งข้างล่างข้างล่างข้างบนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่พี่
นะครับดูประมาณนี้คร่าวๆนะฮะมาดูด้านนอกตรงนี้ก่อนดีกว่าตรงนี้กว้างคุณยาวเท่าไหร่
ครับ ครับ อยู่ประมาณเมตร 90พี่เมตร 80ถึงเมตร 90
เมตร 80ถึงเมตร 90
เพราะว่าต้องตู้จะสูงอยู่ประมาณ2เมตร
ครับ
พอขึ้นไปต้องเว้นระยะตรงนี้ไว้ใช่ครับแล้วก็บานอันนี้ก็ลงมาอีกทีหนึ่งใช่ครับ
ครับ อือ อ๋อ
กว้างกว่ารถตู้คันหนึ่ง
อือฮึ
อ่ะเอาง่ายๆเลยพี่ใช่ครับ
อืม อือฮึ อือฮึ
ถ้านึกขึ้นมานั่งกันจริงๆถ้าประมาณ 5-6 คนก็กำลังพอดี
อือฮึ
มันก็จะไม่แออัดมากใช่ครับ
ถ้าเกิดสมมุตินะ
ครับ
อันนี้เป็นความคิดเฉยๆนะ
ครับพี่
เป็นเวทีดนตรีเลยได้ไหม
ก็ได้นะ
นั่งเล่นโฟกซองนั่งอะไรกันคนนั่งกินอยู่ข้างล่าง
ใช่ครับ ใช่พี่ได้นะ
ได้ได้
แต่ถ้ามองผิวเผินเขาไม่คิดว่าเป็นรถบ้านนะพี่เขาจะคิดว่าเป็นรถเวที
อ่า เออ <laughs> มองว่าเป็นรถเวทีแต่จริงๆจุดประสงค์ของเจ้าของเขาไม่ได้เอามาทำเวทีนะฮะ
<laughs> ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
เอามาทำให้มันเป็นแบบเนี้ยเป็น terrace อะพูดง่ายๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาไว้นั่งกินนั่งดื่มกัน
ใช่ครับ
แต่คันนี้คือจัดเต็มเฉยๆนะจะดูว่าลักษณะการจัดเต็มของมันก็สุดเลยเราทำรังลินยังไงอะตั้มอธิบายรังลินเนี่ย
ใช่ครับ รางนี้จะเป็นผ้าใบพี่
นะฮะ
จะห้อยตัวได้เวลากดไปก็จะพับเข้าไปข้างในเวลาเรากางออกมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ
ให้ตัวได้ อืม อ๋อ อ่าฮะ
รถตะแคงฝั่งไหนมันก็ไหลไปฝั่งนั้น
อ๋อโอเค
มันก็ทำพ่วงไปด้วยกับบางทีเราเปิดแอร์หลังคาใช่ไหมครับน้ำมันไหลลงมาอย่างเงี้ยพี่
ครับ อืมอืม
มันก็จะไหลลงไปแต่ถ้าฝนตก ตอนนั้นที่ยังไม่ได้ใส่ให้เขาเนี่ยคือมันก็ลงช่องนี้แหละครับ
ครับ
ใช่พอเวลาใส่ไปแล้วปุ๊บมันก็จบปัญหาเรื่องน้ำรั่วด้านข้าง
อืม ครับมันก็จะไปไหลเรื่องด้านหลังหรือว่าด้านหน้า
ใช่ครับ ใช่ผมก็ใส่ให้ทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง
ประตูใช้ประตู RV
ใช่พี่ประตู RV ครับ
นะครับเป็นประตู RV เลย
นะครับประมาณนี้
นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นเบาะอีกตัวหนึ่งทั้งหมด 4 ตัวใช่ครับ
มีเบาะอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น 4ตัวเลยคันนี้
ใช่ครับ หน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างของ RV
อ่า
ตัวนี้ใช่ครับ
โอเคด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะฮะโครงสร้างอันนี้เป็นเหล็กแล้วก็เป็นอลูมิเนียมใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ที่พี่กันทำมาเนาะ
ใช่ครับแต่พี่ส่วนมากพี่กันก็จะเป็นงานไฟเบอร์ถ้าส่วนใหญ่นะพี่
โอเค แล้วมันจริงๆมันเป็นไฟเบอร์หรือเปล่า
มันเป็นไฟเบอร์
อ๋อเนี่ย โครงสร้างนี้เป็นไฟเบอร์เหรอ
<laughs> เป็นไฟเบอร์ครับ
อ๋อ เออพี่กันก็เป็นไฟเบอร์นี่หว่าไม่ใช่อลูมิเนียมนี่หว่า
ไฟเบอร์พี่ใช่ครับ ด้านในก็จะซับด้วยแผ่นกันความร้อนแล้วก็โฟมกันไฟลาม
ครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะคุณผู้ชมจะเห็นว่าความกว้างของที่นอนข้างบนเนี่ยนอนได้ประมาณกี่คนตั้ม
ครับ ครับ ถ้า ตามหลักถ้านอนเอาหันหัวไปทางนู้นนะพี่หันเท้ามาทางนี้ได้ 3
ครับ ครับ 3 คน
ทางถ้านอนขวางก็ได้3เหมือนกัน
อือฮึ
ครับ
ก็คือข้างบนเนี่ยนอนได้3 คนแล้ว
ใช่พี่
แล้วข้างล่างนะข้างล่าง
ข้างล่างได้อีก3
ตอนนี้เราเซตเป็นที่นอนไว้ใช่ไหมข้างล่างเนี่ย
ใช่พี่แบ่งที่นอน3ท่อนเนี่ยก็จะเป็นนอนท่อนละคนไปเลยใช่ครับ
ครับถ้าเกิดเราเซตเป็นที่นั่งธรรมดาได้ไหมตรงนี้
ตัวนี้ได้ครับ
เป็นทางเดินได้ไหม
ได้ครับแต่คันนี้ลูกค้าไม่แบ่งจะไม่ขอแบ่งเป็นชิ้นที่นอน
ครับ
แล้วก็ชิ้นช่องกลางเนี่ยจะขอเป็นอันเดียวทีเลยทีเดียว
อือฮึ
ใช่ครับก็จะประมาณนี้
นี่นะฮะ อ๋อเป็นฝาพับมาเลยเหรอ
นี่ครับ เป็นฝาพับเอาเลยพี่ทั้งบานเลย
อือฮึ
นี่ครับ
ครับ
ทีแรกผมก็ถามลูกค้าอยู่ว่าจะแบ่งไหมลูกค้าบอก
ทำเป็นฝาพับไปเลย ครับ
ไม่ต้องแบ่ง
ครับ
เอายาวทีเดียวเลย
ประมาณนี้นะฮะ
ประมาณนี้พี่ก็จะนั่งครับ
แล้วผืนนี้เราจะเอาไว้ลักษณะยังไงเอาพิงได้ไหมเป็นที่
ผืนนี้ พิงได้ครับพิงได้พิงได้พี่
พิงหลังนะ ลองพิงหลังดู
นี่ครับจะอยู่ประมาณนี้
ได้เป็นพิงหลังได้นะเพราะว่า
ครับ
มันจะมีเศษอยู่นะครับเวลาเดินทางในช่วงการเดินทางเนี่ยอาจจะต้องพิงไว้พิงหลัง
ใช่ครับใช่พี่ก็นั่งพิงได้สบายใช่ครับ แต่ว่ามันจะมีแค่เบาะ3ชิ้นนี่แหละครับ
ครับ
มันก็เลยฝั่งนี้ก็เลยจะไม่มีพิง
อือฮึ
ครับ
อ๋อโอเคนะฮะเดี๋ยวพี่เห็นสังเกตเห็น
ผ้าม่าน
มันคืออะไรฮะตัวเนี้ย
ก็จะเป็นม่านสำเร็จรูปตามที่เขาขายพวกดูโฮมพวกฮาร์ดแวร์เนี่ยพี่แต่ช่องที่พี่กันเจาะมาเขาจะเจาะตามไซส์ของเขาอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
แต่ผ้าม่านเราก็ซื้อยาวมาไว้
ลองเปิดฮะ
แล้วเราก็มาตัดเอา ก็รูดขึ้นปกติธรรมดาเนี่ยพี่
เปิดขึ้นไปแล้วนะฮะ
นี่ครับนี่ครับประมาณนี้
นะฮะก็
ครับ
ทะลุด้านหน้าก็คือเดินจากด้านหน้ามาด้านหลังได้เลย
ใช่พี่ ใช่ครับ
จริงๆอ่ะผ้าม่านถ้าเกิดไม่ได้นอนนี่ไม่ต้องเอาลงมาก็ได้
ไม่ต้องเอาลงมาก็ได้พี่ใช่ครับ
เปิดไว้อย่างนี้ แล้วเวลาขับไปก็คนข้างหลังก็คุยกับคนข้างหน้าได้
ใช่ใช่พี่
โอ้โห
<laughs>
สุดยอดจริงๆนะ
ใช่ไหม อันนี้ก็ให้ร้าน
คานไปคานมาได้เลย
ให้ร้านเบาะมาเก็บเพราะว่าด้านนี้ของพี่กันจะเป็นแผ่นสแตนเล
อ๋อ
สหนา
แกทำเป็นสแตนเลสไว้
ใช่ใช่ครับ ก็ผมก็ให้ร้านเบาะมาเก็บ เป็นชุดหนัง
โอเคเลยนะฮะก็คือด้านหน้านะครับ
ครับก็จะสามารถเดินข้ามมาได้เลย
ครับ ข้างหน้านั่งได้2 คน
2 คน 3 คน
2คนเอาสบายๆ 2 คน
อ่ะใช่ใช่พี่
แล้วก็มานั่งข้างหลังนี่สัก10 คน
ใช่ครับจริงๆแล้วจะ ผมตัวเล็กๆเนี่ยผมไปนั่งช่องกลางนี้ก็ยังได้เลย
โอ้โหเหลือเฟือจริงๆนะฮะก็คือนั่ง นั่งคุยกับคนขับรถได้สบายเลย
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นที่นงที่นอนได้
ใช่พี่
นะครับข้างบนเอ้ย
ส่วน ด้านบน
ไอตัวนี้มีอะไรฮะเป็นฝาอะไรครับเนี่ย
ไอตัวนี้ลูกค้าบอกให้ทำแค่ตัวกันตกไว้เฉยพี่เผื่อไว้เนี่ยครับ นี่ครับเป็นตัวกันตกไว้
อ่า เป็นลักษณะแบบนี้
ใช่ครับ
อือฮึ
ทีแรกผมว่าจะไม่เอาสูงหรอกลูกค้าบอกขอประมาณนี้
อือฮึ
เราก็ต้องไปตามเขานิดนึงใช่ครับ
อ๋อ
นี่พี่ตัวกันตก
โอเคนะฮะก็คือด้านนี้ มาดูด้านข้างกันสักนิดนึงไอ้ตัวนี้เราทำ อะไรไว้บ้างครับ
ตัวนี้เหรอพี่ <coughs> ถ้าเดิมๆเลยอ่ะ
ครับ
ของพี่กันมาจะเป็นพัดลมเปลือยแค่ของ
ครับ
ตัวพัดลมแต่คนเนี้ยถ้าเราจะบิวแค่ช่องเป็นแผ่นธรรมดามันก็ดู
ครับ ครับ
ไม่สวย
แข็งไปมันจะดูแข็งไป
ก็เลยเหมือนเดิมพี่
ครับ
ลูกค้าชอบมากเลยตั้งแต่ผมทำไปคันแรกอ่ะ
ครับ
ที่ทำเป็นหลุมในช่องกระจก
ครับ
ใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยมันไม่มีหลุมไงพี่เราก็เลยต้องนูนออกมา
อือฮึ อือฮึ
ใช่ครับก็สามารถเก็บพวกโทรศัพท์พวกของอะไรเล็กๆน้อยๆได้
อือฮึ
เงี้ยครับ พวกรีโมทพวกอะไร หลายๆอย่างก็เก็บได้พี่ใช่ครับ
อ๋อ ครับก็เก็บของเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกนะ
ใช่พี่ ใช่ครับ
ได้เลย นะครับแล้วเก๊ะนะมันดูเล็กจังเลย
เก๊ะมันต้องเล็กพี่ไม่เล็กไม่ได้ครับ
ครับ
เพราะว่าช่องกระจกเอ้ยช่องของบานหน้าต่าง
อืม
มันขึ้นสูง
อ่าฮะ
เราก็เลยจะต้องทำไปตามนี้
ครับ
นี่พี่
อืม
ใช่ครับ
อาจจะดูเล็กไปนิดนึงแต่ก็โอเคนะ
ใช่แต่ก็ยังพอใส่ของได้อยู่ครับ
อ่า ครับ
ทั้งสองข้างพี่
ทั้งสองข้างนะ
ทั้งสองข้างครับ
ฝั่งนี้ก็หก
มันก็จะได้ตู้ใหญ่แค่ตรงนี้
ทั้งหมดหกเกะอ๋อตู้ใหญ่มีตัวเดียว
ตรงนี้ตรงข้างหลังอีกตัวหนึ่งพี่ใช่ครับตามระยะของเขาใช่
อ๋อโอเค อืม อืมแล้วรถคันนี้เก็บของตรงไหนมั้งฮะ
เก็บของที่ตู้พี่ด้านล่าง
อ๋อ
เป็นลิ้นชักทั้งหมด นี่ครับ
อ๋อ
เป็นลิ้นชักทั้งหมด
อ๋อ
ครับฝั่งนี้3
อืม
นี่ครับ
อ๋อ
ลึกพี่เพราะว่าตู้ต้องทำตามไซส์ของตู้เย็น
ครับ
อันนี้ฝั่งนี้2
ครับ
นี่ครับ 2ตัวใช่พี่
อ๋อ
ฝั่งนี้จะเป็นของระบบไฟ
ของ ของ ของเก็บไว้ด้านล่างหมดเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่พี่
อือฮึ
ของจะเก็บด้านล่างหมดเลยแต่ถ้าของกระจุกกระจิกเล็กๆที่สามารถแบบว่า
ครับ
อยากจะเอาออกมาใช้ได้ทุกครั้งก็จะเป็นที่บนตู้ลอย
อ่า
ครับ
ครับบนรถคันนี้ระบบไฟ
ใส่ไว้เอา ระบบไฟ2แบต2ลูกพี่
สองลูก
2ลูก
560
500คันนี้600พี่600
อ๋อตัวนี้ 302ลูกนะ
คันนี้ 600 ใช่ใช่ครับ
อืม
แบต2ลูกเลยอันนี้จะเป็นของในส่วนของ แผงวงจรเขาตรงนี้
ครับ
ใช่ครับตัวนี้แผงวงจรจะไว้ช่องนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นแบต
ครับ
2ลูกพี่
อือฮึ
ใช่ครับ
สองลูกเลยนะฮะ
ครับ
ใหญ่ๆเลยนะครับสองลูก
เพราะว่าเจ้าของแกเล่นแบต2ลูกทั้ง3คันเลย
อือฮึอ๋อ
คันนี้จะเป็นคันที่3ของเขาใช่ครับ
อือฮึ เอาใหญ่ไว้ก่อน
ใหญ่ไว้ก่อนพี่
นะ พื้นที่ตรงนี้
ครับ
ตรงที่นอนด้านล่างเนี่ยประโยชน์ใช้สอยมันคือ เหมือนกับเป็นที่นอนอย่างเดียวเลยนะ
เป็นที่นอนอย่างเดียวพี่
เออ
คือคันเนี้ย ไม่วิ่งบ่อย
อ่าฮะ
ลูกค้าจะ ไปจอดตามไซต์งานแล้วก็จะจอดยาว
ครับ ครับ
แล้วก็จะนอนแล้วก็ทำงานบนรถ
อืม
ใช่ครับ
อาจจะอยู่ในที่ไซต์งานนะ
ใช่ครับเป็นไซต์งานของเขาก็คือ
คล้ายๆก็จะยกบ้านไปอยู่แบบอืม
ใช่ใช่พี่ แต่ถ้าอันเนี้ยคือแกจะ เอาไว้ว่าสมมติว่าได้ไซต์งานที่นี่ก็จะไปจอดทิ้งไว้พอได้อีกไซต์หนึ่งก็จะไปจอด
อืม แกเป็นวิศวกรเหรอก่อสร้างไง
แกเป็นผู้รับเหมานี่แหละครับใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
อ๋อผู้รับเหมานะผู้รับเหมาก่อสร้างนะ อือฮึ
แกก็จะไปจอดตามไซต์งานต่างๆใช่พี่
โอเคเลยนะฮะ เหมาะมากๆเลยมันเหมาะกับการที่จะอย่างที่บอกตั้มบอกอะ
ใช่ครับ
ไม่ควรย้ายที่บ่อย
ใช่ครับ
นะก็คือ
หนึ่งเลยมันรถมันค่อนข้างที่จะใหญ่ใช่ครับโอ้ไอทัศนะในการขับขี่เนี่ยมันจะไม่คล่องตัวเหมือนพวกรถตู้ที่เขามาทำรถบ้านอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
ใหญ่แล้วก็ต้องไปเรื่อยๆใช่ครับ
ความคล่องตัวมันไม่ได้แต่ประโยชน์ใช้สอยเนี่ยเต็มพิกัดจริงๆอืมรถคันนี้ใช้แอร์สองตัวเหรอ
ใช่พี่ ใช่ครับ คือเขา สองตัวพี่
อ่าฮะ
มีแอร์ไฮเออร์
ครับ
แล้วก็แอร์บ้านหนึ่งตัว
แอร์บ้านด้วยตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับไฮเออร์เพื่ออะไรฮะ
อ่า
มันเปิดแล้วมันแค่ตัวเดียวนี่มันก็เย็นฉ่ำเลยนะ
จริงๆอ่ะในชุดของงานบิวผมอ่ะมันจะเป็นแอร์ตัวนี้อยู่แล้วแต่แอร์บ้านเนี่ยคือพี่กันติดมาให้พี่กันแถมแอร์มาให้เลย
ใช่ครับ อ๋อ แถมแอร์มาด้วย
ใช่ครับแถมแอร์มาให้หนึ่งตัวก็จะเป็นแอร์บ้านก็คือเราอยากจะเปิดใช้ตัวไหนก็ได้ใช่ไหมครับอย่างจริงๆแล้วไฮเออร์หลักๆเลยความเย็นมันจะลง
อืม ครับ
อยู่จุดตัว เราจอดตรงไหนมันก็จะลงตรงนั้นแต่ถ้าเป็นแอร์บ้านมันสวิงอยู่แล้วไงพี่ใช่ครับมันก็จะทั่วรถ
ใช่ ใช่ แต่พี่ว่าแอร์บ้านจะ ตัวเนี้ยจะเย็นนะ
เย็น
เย็นมากๆเลยนะ
แต่ว่าแปลกนะพี่แอร์ตัวนี้ไม่กินนะ
เออ
ไม่กินไฟใช่ครับลองผมก่อนจะเนี่ยก่อนที่จะมาทำคลิปวันนี้ผมลอง
อืม
test อยู่ประมาณ
ครับ
4-5 วัน
ครับ
ก็โอเคพี่ใช้ได้ครับ
อืม ความกว้างโออามากๆเลย
ใช่พี่กว้างก็ในส่วนของ <coughs> โซนนี้นะครับก็จะมีทีวีแล้วก็ระบบแผงวงจร
อืม
จะมีอยู่แค่นี้
อืม
นะครับก็จะมีพวกสวิตช์ไฟ ต่างๆแล้วก็จะมีปลั๊ก220ให้
ครับ อืม
แล้วจะมีแอร์บ้านแล้วตรงนี้ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้า
อืมอ๋อมีตู้เสื้อผ้าด้วย
ครับ ตู้เสื้อผ้าพี่ตู้เสื้อผ้า
อืม
ครับ
เปิดนะฮะโอ้ย
นี่ครับ ตู้เสื้อผ้า ทีแรกลูกค้าจะไม่มีพี่ตัวนี้
มีไฟข้างในบ้างไหม อ๋อต้องไปใส่เองเนาะ
ต้องไปใส่เองแล้วครับเพราะว่า
อ่าฮะ
ตอนที่ทำตู้มาพี่กันปิดแล้วก็เดินสายไฟมาให้เรียบร้อยใช่ครับ
อืม อืม อ๋อโอเคนะฮะตู้เสื้อผ้าก็ใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่ใหญ่พี่สูงแขวนได้เยอะครับ
อืม ด้านหลังก็เป็น ห้องน้ำไปเลย
ครับ
นะครับอ่ะครัวดูครัวสักนิดนึง
ครัวตรงนี้ก็จะเป็น
ครับ
<coughs> ครับชุดครัวแล้วก็จะมีซิงค์หนึ่งตัว
ไป ครับ
นะครับตัวนี้
อืม
RV
ครับ
แล้วก็พวก
ข้างล่างเป็นอะไรฮะ
ข้างล่างก็จะเป็นพวกตู้เก็บของพี่ใช่ครับอันนี้มันจะเป็นตู้ซิงค์อยู่แล้ว
อ๋อ โอเค ครับ
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นเก็บของอีกหนึ่งตัวใช่ครับประมาณนี้
อืม อืมอืม ไมโครเวฟไมโครเวฟอยู่ด้านบนเลยคันนี้
ไมโครเวฟอยู่บ้านด้าน ไอ <coughs> คันเนี้ย แกให้ผมเอามาไว้ด้านบนแต่ถ้าไว้ด้านล่างอ่ะจังหวะที่เรานั่งลงไปอ่ะมันไม่ได้ละใช่ครับมันไม่ได้ละ
ครับ อ้าวใช่ มันไม่ได้ อืม
แล้วตรงนี้จะเป็นพวกตู้เก็บของต่างๆครับ
อ่าฮะ
อยากเก็บอะไรก็เก็บได้เลย
อ๋อ
ตู้เนี้ยผมก็จะโค้งเปิดได้
ไอตัวนี้เปิดได้ไหม เออเปิด
แต่มันจะเปิดได้ไม่สุดมากไงพี่มันจะได้ประมาณแค่นี้ใช่ครับ
อ๋อโอเค นี่ก็เปิดแล้วก็สามารถที่จะเก็บของอะไรได้เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ครับผมก็จะมีตัวกันตกให้
อืม อืมอืม
เพราะว่าตู้ข้างในมันต้องบีบเข้าไปแคบนิดนึงเพราะว่าผมต้องโค้งเข้าไปครับ
ครับ ครับ อืม อ๋อโอเค
ก็จะแบ่งช่องอย่างเงี้ยครับจะแบ่งช่องให้
อ่า ได้นะเอ้ยแล้วเราโค้งไม้ยังไง
ครับ โค้งยังไง
เออตัวเนี้ย ไม้ยังไง
ก็เอาไม้มาต่อ
พี่เหมือนกับเป็นไม้อันนั้นเลยนะเป็นไม้เขียวเลยนะ
ไหนพี่ ใช่ครับ
ไม้เขียวแล้วก็เราโค้งยังไงฮะ
ไม้เขียว เราบากเอาพี่ บากเอา
อ๋อแล้วโป๊เหรอ
บากแล้วก็โป๊ะแต่ว่าเราก่อนโป๊ะเรายิงแม็กคู่เข้าไปก่อนล็อกมันไว้แล้วก็อัดพวกกาวร้อนแล้วก็มาโป๊ะแต่งแล้วก็มาติดลามิเนตใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคนึกออกละ นึกออกละขั้นตอนการทำนึกออกแล้วพอจะนึกออกนะฮะก็คือไอ้ตัวนี้
ใช่พี่ ครับ ตัวเนี้ย เหมือนเดิมแหละครับกับรถ2-3 คันแกต้องการประตูสไลด์ปิด
อ๋อ
ใช่ครับแต่คราวเนี้ยประตูสไลด์เนี่ย <coughs> มันจะได้ทำตามแค่ไซส์ห้องน้ำ
ครับ
แล้วมันเลื่อยมาพอมันเลื่อนมาแล้วมันจะเป็นช่อง
อือฮึ
ผมก็เลยมาให้ลูกน้องอ่ะมาทำเป็นที่เก็บของ
ครับ
มันก็จะได้ไซส์เล็กหน่อยแต่จะใส่อะไรก็แล้วแต่ลูกค้าเลย
อือฮึ อ๋อ
ครับทำแต่งเข้าไปเพื่อที่จะให้ประตูไอ้บานเนี้ยมันเลื่อนมาชนปิดสนิทใช่ครับ
ครับ ครับ อือฮึ
ก็จะมีตรงนี้2ช่องข้างล่างอีก2ช่อง
เก็บของได้เหมือนกันนะ
ใช่ครับแล้วก็ตรงนี้อีก 2ช่องครับเพื่ออยากวางของต่างๆอะไร
อือฮึ มาดูห้องน้ำกันสักนิดนึงนะครับ
ครับ ห้องน้ำก็เป็นของพี่กันเหมือนเดิมพี่ใช่ครับ
พี่กันเหมือนเดิมนะ ก็คือในสไตล์ของพี่กัน
ครับ
นะครับอย่างที่บอกนะฮะก็คือ มันจะต้องเป็นชักโครกนะครับ
ใช่ครับ
เบ็ดเสร็จนะข้างในเป็นไฟเบอร์ทั้งหมดเลย
ใช่ครับพี่
นะครับเป็นงานไฟเบอร์ทั้งหมดเลยนะครับของพี่กันนี่เขาเน้น
ใช่ครับ
100%เป็นไฟเบอร์นะฮะ
ใช่ใช่
มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ
ครับ
กว้างคูณยาวเท่าไหร่
ตัวนี้80คูณเมตรพี่ส่วนมากผมจะเน้นแต่ไซส์80คูณเมตรมันกำลังพอดีแล้วก็ไม่อึดอัดมาก
อ๋อ อ๋อ แม้กระทั่งรถตู้เราก็80คูณเมตร
80 ใช่ครับ แล้วส่วนด้านนอกเราก็มาใช้ตกแต่งด้วยระแนงใช่ครับ
ก็เป็นระแนงนะฮะ
ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้าง
ในสไตล์ของตั้มนะครับ
ใช่ครับพี่
คือเป็นระแนง
ครับตรงนี้ก็มาเก็บผิวใหม่ตรงนี้ครับ
ครับ
เก็บผิวติดขอบลามิเนตให้มันเข้ากับบานประตูตู้ไอ้บานประตูสีดำ
ครับ
ห้องน้ำก็จะมีประมาณนี้ใช่ครับ
OR ดีนะฮะ ใหญ่และ OR นะครับเหมาะกับการพักผ่อน
ครับ ใช่พี่
เลยเนี่ยตัวนี้เรามีไฟให้ลูกค้าไหมเราได้ติดไฟไหม
ครับ ตัวเนี้ยตรงนี้จะไม่มีพี่เพราะว่าตามหลักเลยเนี่ย
อ่าฮะ
พี่กันจะไม่ได้เดินมาไว้รอ
อ่าฮะ
ตรงนี้แต่มันเรื่องว่าด้วยเรื่องคือบางทีไฮดรอลิกมันลงมาด้วย
ครับ
แล้วบางทีพื้นที่มันจะอาจจะไม่พอ
ครับถ้าสมมุติว่าถ้าเกิดลูกค้าจะไปติดไฟเพิ่มเนี่ย
มา ครับ
ติดตรงไหนที่ง่ายที่สุดในการติด
ก็จะมี
เพราะว่าฝาท้ายเวลาเขามานั่งมาอะไรตรงเนี้ย
มันถ้าไม่งั้นต้องใช้เป็นแบบ ซื้อแบบแบตที่ชาร์จเอานะพี่แล้วก็มาติดเอา
มันก็ได้ไม่นานอ่ะ
ก็ได้ไม่นานใช่ครับถ้าไม่งั้นก็เสียบปลั๊กเอา เสียบปลั๊กจากตรงเนี้ยแล้วมาติดข้างนอกเอาใช่ครับ
เพราะเราไม่ได้ลากสายไฟมาแต่ทีแรก
ใช่ใช่ใช่ครับ
พี่กันไม่ได้ลากสายไฟไว้ให้
ใช่ใช่พี่
ดังนั้นเราก็เลย
ส่วนมากจะมีแต่ข้างในเพราะว่า
อ๋อ
จริงๆแล้วรถมาในราคานี้ ตู้มาในราคาเนี้ยถ้าเราจะมาเจาะ สุ่มสี่สุ่มห้า
อือฮึ
บางทีระบบสายไฟที่พี่กันเดินมาเนี่ย
อือฮึ
ถ้าเราไปโดนปุ๊บมันพอมันพลาดเนี่ยพี่
ครับ
มันอาจจะได้รื้อออกทั้งคันใช่ครับ
อ๋อ โอเคด้านบนก็เป็นโช้คเนาะ
ใช่พี่ด้านบนฝั่งนี้จะเป็นโช้ค
เป็นโช้คนะฮะด้านล่างก็เป็นไฮดรอลิก
ใช่ครับด้านล่างเป็นไฮดรอลิก
นะครับไฮดรอลิกใช้ทั้งหมดกี่ตัวฮะ
ใช้ทั้งหมดหกตัวหกตัว
6ตัว ใช้6ตัวเลยนะฮะเพราะว่าด้านข้างเนี่ยดันขึ้นแล้วก็ดันลง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทั้ง2ตัวเลย
ใช่ครับ
นะฮะแต่ด้านฝาท้ายนี่คือดันลงอย่างเดียว
ใช่ครับ
โอเคนะฮะท้าย สุดๆจริงๆนะครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่อีกคันหนึ่งนะครับที่มันฉีกแนว
รถบ้านใหญ่ครับพี่ ใช่ใช่ครับ
มันเป็นฉีกแนวไปแล้วก็มันแตกต่างจาก คันอื่นๆที่ตั้มเคยทำ
ใช่ครับ
รถมา
จะถ้าเกิดว่าเป็นรถจำพวกนี้ก็คันนี้ก็จะเป็นคันแรกเลยก็ว่าได้ครับ
ใช่
ที่ผมได้ทำออกมาส่วนมากก็จะมีแต่พวกรถตู้
อ่าฮะ
รถกระบะก็นานๆครั้งอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
จะเป็นคันแรกเลยก็เลยแต่ว่าคันเนี้ยคุยกันมานานแล้วครับ
ครับ
คุยกันมานานมากตั้งแต่รถตู้แกคันแรกที่มีแผงกลาง
อือฮึ
ยื่นออกไป2 เมตร
อือฮึ
แล้วก็มาคันที่สองของแกก็จะเป็น Ford Transit ที่มีแผงเหมือนกัน
ครับ
คันนี้จะเป็นคันที่สามของแกใช่
อือฮึอือฮึไอ้คันนี้น้ำหนักเท่าไหร่
ยังไม่ได้ไปชั่งแต่ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ3 ตันกว่า
3 ตันกว่า
3 ตันกว่า
น่าจะอยู่ประมาณ3 ตันกว่า
ประมาณนั้นใช่ครับ
มันไม่หนักตรงไหนบ้างฮะตั้ม
หนึ่งเลยตู้
อือฮึ
งานบิ้วเราก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็จะมีชุดไม้ก็อาจจะมีแค่ชุดเตียง
ครับ
แล้วก็ตู้เสื้อผ้าพวก ตู้ห้องครัวแล้วก็ตู้ลอยต่าง
คืองานไม้ที่เราใส่ลงไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ต่างกับรถตู้เท่าไหร่นัก
ๆพอๆกันเผลอๆคันนี้น้อยน้อยกว่า
ใกล้ ใช่ไหม
น้อยน้อยกว่าพี่
เพราะว่าเรามีหนังงานหนังมาผสมด้วย
ใช่ใช่ครับด้านบนเนี่ยจะเป็นหนังเลยเพราะว่าด้านบนเนี่ยหลังคาตรงเนี้ยของพี่กันจะเป็นอลูมิเนียม
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ทับผมก็ให้ร้านเบาะมาปิดด้วยหนัง
มันไปหนักเอาฝาปิดนะเนาะ
ใช่พี่
ฝาไฮดรอลิก
ใช่
ด้านข้างกับด้านหลังแต่ด้านข้างเนี่ยหนักมากๆเลยแล้วอย่างนี้มันจะเอนซ้ายป่ะ
ใช่ หนักหนักพี่ ไม่ครับ
เวลาขับนี่มันจะเพราะว่า
ปกติ
อ๋อมันตั้งอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันตั้งตรงเนาะแต่ถ้าเกิด
ใช่ครับ
มันเอนอยู่อย่างนี้แล้วหนักแน่นอน
หนักหนักพี่แต่ว่าไฮดรอลิกตัวเนี้ยถ้าเราเอาแผงลงไปเนี่ยไฮดรอลิกมันสามารถเวลาเรากดลงไปอีกอะทั้งๆที่มันสุดแล้วแต่เรากดลงไปอีกใช่ไหมครับ
แต่ ครับ
มันยกรถขึ้นได้เลยนะพี่ยก
อ๋อ
ไม่ใช่ว่ายกไอ้จนล้อลอยนะคือคล้ายๆว่ามันยกให้รถมันโยกได้อะใช่ครับ
อืมอืม อืม อืมอืม ก็คือแบตเตอรี่มันอยู่ด้านนี้นะฮะก็คือมันก็จะ
ใช่พี่
balance กับ
ใช่
ฝาข้าง
ใช่ครับใช่พี่
นะครับเพราะว่าฝาข้างกับแบตเตอรี่
เพราะว่าหลักๆเลยทั้งห้องน้ำทั้งแบตเตอรี่ผมจะมาไว้ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะไม่มีอะไรละ
อ่าฮะ อ่าฮะ
จะมีแค่ตู้เก็บของแล้วก็จะมีแค่ตู้เย็นแค่นั้นเบาๆนี่ที่สุด
ใช่เพราะว่าตัวนี้ ด้านข้างเนี่ยมันจะหนัก
ใช่ใช่พี่
โดยเฉพาะด้านซ้ายนะครับเราก็เลย balance มาที่กับแบตเตอรี่ก็โอเคแล้วนะ
ใช่ครับ รถตู้ก็เหมือนกันพี่ถ้าห้องน้ำอยู่ฝั่งไหนก็แล้วแต่ชุดแบตผมจะอยู่ตรงข้ามใช่ครับ
ครับ อืม
ผมจะ balance ทุกคัน
แล้วแบตแทงเกแทงนี่มันอยู่ฝั่งไหน
อยู่ใต้ตรงกลางเลยพี่
ตรงกลางเลยฮะ
ก็คือ คัสซี แล้วก็ถังแล้วก็ตู้ขึ้นมา
อือฮึ น้ำดีรถคันนี้กี่ลิตรฮะ
โอ้พี่กันบอกน่าจะประมาณเกือบ500นะพี่มันจะมีถัง300กับถัง200นะ
อือหือ
เยอะคันนี้เยอะ
เกือบ 4 ตันเลยมั้งเนี่ย
อยู่นาน ใช่ก็เขาจุดประสงค์นะพี่คือเขาจะไปจอดที่ไซต์งานไงใช่เขาก็เลยจะต้องมีสำรองเอาไว้ใช้อยู่แล้วใช่
อืม อืมอืม ครับ การเคลื่อนตัวการอะไรพวกนี้มันจะอาจจะ
ใช่พี่ ลำบากนะเรื่องการเคลื่อนตัวพี่ใช่ครับ
ถ้าพูดง่ายๆว่า ผู้หญิงขับลำบากหน่อยละถ้าเกิดเป็นผู้หญิงขับนี่แย่เลย
ลำบาก ใช่ครับ หนึ่งเลยรถเนี่ยมันขับง่ายแต่หนึ่งข้อเสียเลยเรื่องในการทรงตัว
ครับ
แต่ถ้าเราเซ็ตช่วงล่างให้ได้หรือว่าโอเคปุ๊บมันก็ขับง่ายใช่ครับ
อื ม
แต่ตอนนี้เดี๋ยวลูกค้าเอากลับไปเนี่ยลูกค้าจะไปเซ็ตช่วงล่างใช่ครับ
อืมอืมเอายางหลังให้มันใหญ่กว่ายางหน้าไว้ก่อนนะ
จริงๆแล้วถ้าล้อหลังมันเป็นล้อคู่ผมว่ามันจะโอเคนะ
เพิ่มแหนบ อัดโช้ค อ่ะ
มันจะลดเรื่องในการเหวี่ยงของตัวรถเพราะว่าตอนนี้หน้ายางมันแคบใช่ไหมพี่มันก็สามารถโยกได้ใช่ครับ
อืม อืม 4 ล้อหรือ6 ล้อ
ตอนนี้4 ล้อคันนี้ 4 ล้อ
ถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดสมมุติว่าที่ไปล้อคู่นี่หมายถึงจะใช่ไปใส่6 ล้อเหรอ
ใช่
โอ้โห6 ล้อก็ติดเวลาแล้วครับ
ใช่ครับมันก็
เนี่ยปัญหา
เรื่องการจดทะเบียนด้วยใช่ไหม
ใช่ปัญหาใช่
ปัญหาตามมาแน่นอนใช่ครับ
เพราะว่ารถคันนี้นี่ก็จดเป็นป้ายเขียวเนาะ
จดเป็นป้ายเขียวอยู่พี่แต่แกก็อาจจะมี
ครับผมเป็นรถบรรทุก
เปลี่ยนมาเป็นจดในส่วนของมอเตอร์โฮมก็ได้ใช่ครับ
อืม นะฮะในอนาคตนะ
ในอนาคตพี่
ครับผม
งานบิวผมอยู่ประมาณ200,000 ปลายๆ
อืม
ครับ200,000 ปลายๆ
200,000 กว่า
ครับ
นะครับแล้วก็
ในส่วนของตู้พร้อมระบบไฮดรอลิกห้องน้ำของพี่กันทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ทั้งฝาข้างปิดเปิดทั้งหมด
ครับ ครับ
1.2 ล้าน
อืม
ครับ
1.2 ล้าน
ประมาณนั้น
ก็ประมาณจะ1.5 ล้านแล้วนะ
1.5 ล้านประมาณนั้นพี่ 1.5 ล้าน
ประมาณ 1.5 ล้านนะฮะที่
ทำก็ประมาณ1.5 ล้าน
เออ
ตัวรถเลยอ่ะวันที่ผมไปเอารถที่ศูนย์เนี่ย
ครับ
800,000
800,000
800,000ก็ทั้งหมดก็ประมาณเท่าไหร่พี่
อืม 3 ล้านกว่า
สามนี่2 ล้าน 2 ล้านกว่าวะ
อืม
ประมาณนั้นเดี๋ยวคนนี้แกจะกลับไปเซ็ต
อืม 2 ล้านกว่า
แกจะกลับไปเซ็ตช่วงล่างอีก
อืมฮึ
คือมันจะยังไม่จบแค่นี้
อืมฮึ
ในส่วนของอุปกรณ์ที่จะต้องนำเข้ามาในรถ
ใช่ครับ
แกต้องไปเซ็ตช่วงล่างอีกใช่
อืม ก็คร่าวๆเลยนะฮะก็คันนี้ก็ประมาณ1.5 ล้านเนาะ
ประมาณนั้น
ถ้าไม่รวมตัวรถนะ
ถ้าไม่รวมตัวรถใช่ครับ
นะเพราะว่า ถ้าเกิดรวมตัวรถเข้าไปก็
จริงๆแล้วถ้าเป็นตู้ธรรมดาไม่ใช่ระบบไฮดรอลิกไม่แพง
ว่ากันไป ครับ ไม่แพง
ไม่แพงแต่เจอไฮดรอลิกคันนี้ไป600,000 500,000 500,000
ไม่แพงเลย อืม ครับ
ครับที่คุยเรื่องราคากันไว้เจอระบบไฮดรอลิกไป500,000ครับ
อืมนะฮะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะถ้าใครสนใจอยากจะโทรมาคุยกับตั้มพานทองติดต่อยังไงฮะ
จะประมาณนี้ครับ ใช่ครับ ครับ ครับก็ถ้าลูกค้าสนใจนะครับเบอร์โทรผมก็ 098 110 7038 ครับ
ครับ
ผมก็อยู่ที่ชลบุรีอำเภอพานทองครับอยู่ในนิคมอมตะนครเลยใช่ครับ
ก็เอาเป็นว่านะฮะก็คร่าวๆนะครับคันนี้นะครับเอามาดูอะไรที่มันแปลกๆเอามาให้ดูกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คงจะต้องมาลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ใช่ครับครับ
ไปแล้วครับลาแล้วครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับผม